มีลูกศิษย์ถามมาว่า Gemini เวอร์ชันฟรีสามารถสร้างรูปภาพได้วันละกี่รูป แล้วก็ในช่องก็มีคนคอมเมนต์มาถามหลายคนเหมือนกันว่า เอ้ยได้วันละกี่รูป บางคนก็บอกว่า เอ้ยวันนี้โควต้าเต็มแล้วต้องรออีกวันหนึ่ง ซึ่งตามประสบการณ์ก็ยังไม่เคยโควต้าเต็มนะคะ ก็เลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ข้อมูลที่หามาได้ก็ได้มาจากเว็บไซต์ support dot google dot com นะคะ ซึ่งเขาจะมีตารางเปรียบเทียบระหว่างแพ็กเกจฟรีกับแบบแพ็กเกจเสียเงินนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะว่าตัว Gemini เวอร์ชันฟรีเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวเวอร์ชันฟรีมันสามารถใช้ได้ สอง โมเดลนะคะ ก็คือ สองจุดห้า Pro แล้วก็ สองจุดห้า Flash ทีนี้เล่าให้ฟังในส่วนของ สองจุดห้า Pro ก่อน ตัว Pro เนี่ยมันจะ think หรือว่าคิดละเอียดมากขึ้น ดังนั้นเวลามันคิดละเอียดให้คำตอบที่มันละเอียดขนาดนั้นนะคะ มันก็จะใช้โทเค็นค่อนข้างเยอะ ตัวฟรีเขาก็เลยจะจำกัดให้แค่วันละ ห้า prompt เท่านั้น ที่ถ้าสมมติว่าเราสร้างรูปภาพแล้วเราไปเลือกตัวโมเดล สองจุดห้า Pro มันก็จะไปรวมนับใน ห้า prompt นั้นด้วยค่ะ ก็เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะเลือกตัวโมเดล สองจุดห้า Pro ทำให้การสร้างรูปภาพมันเต็ม limit เร็วนะคะ ดังนั้นน่ะถ้าเราอยากจะสร้างรูปภาพให้สนุกนะคะ ให้เราเลือกแค่ สองจุดห้า Flash ก็พอนะคะ เพราะว่าตัว Flash ตัวนี้มันสามารถสร้างรูปภาพได้ฟรีได้ถึงวันละ หนึ่งร้อย รูปภาพเลยทีเดียวนะคะ ก็อันนี้จะเป็นข้อมูลณวันนี้นะคะ ถ้าอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงก็ค่อยว่ากันนะคะ ดังนั้นครั้งถัดไปเวลาที่จะสร้างรูปภาพนะคะ เช็คนิดนึงว่าเราเลือกเป็นโมเดลไหน Pro หรือว่า Flash นะคะ แล้วก็ลองสร้างรูปภาพดูค่ะ ขอให้สนุกกับการสร้างรูปภาพนะคะ